All right, Edwards.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านครับ
Rendezvous is past those hills in the distance.
เลยกลับสู่ 3619 Studio ครับวันนี้เรากลับมา
Just mind that village down there.
อยู่เกม Battlefield ในเรื่องนะผมใน
All right, lads.
EP ที่
Hang on.
3 นะจ๊ะ
Here we go.
มาครั้งที่แล้วเราไปขโมยหัวเทียนมาแล้วนะครับผมครั้งนี้ภารกิจเราตอนนี้เขาให้เราไปที่หมู่บ้านนะเหมือนว่าตอนนี้ เราจะหลุดมาคันเดียวนะครับผมและเหมือนจ่าเขาจะมีความ ห้าวหาญในการที่จะลุยเดี่ยวนะครับ
Left flank.
ผม
Captured tanks moving into the village.
เราเลยต้องเอากันนะครับผมต้องไปลุยกับจ่านะครับผม
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now.
คันนี้ตอนนี้ เหลือกันอยู่ 3 คนนะเอ็ดเวิร์ด แบ็กมานแล้วก็
No way of knowing what we're up against.
จ่านะครับผม
That's a cheerful thought.
แล้วก็ EP แล้วใครยังไม่ดูนะ EP 2 จอมโจรขโมยหัว
Come on, lads. We've held together this long.
เทียนนะแต่ฝากไปดูด้วย นะเดี๋ยวขึ้นมุมขวาบนไว้
Let's not fall apart now.
ให้นะจ๊ะ
Old Bess has got us this far.
ก็ ถ้าดูจากรูปการแล้ว คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะ
She'll get us all the way if we do our bit.
เพราะว่าอันนี้เป็น chapter สุดท้ายของ chapter 1นะผมก็เรียกว่าเป็นช่วงสุดท้ายของ chapter 1แล้วกันนะครับผม ครั้งที่แล้วเราก็จริงๆเราก็ stealth ไปได้สักพักใหญ่ๆนะจนตายนะแล้วเราก็ไปขี่ม้าปล้นหัวเทียนเอานะผม ต้องรู้นะครั้งที่แล้วสนุกอยู่นะครับผม ผมไม่เห็นศัตรูมาสักคนเดียวเลยนะแต่ครั้งที่แล้วมีเพียบเลยนะครับผมผมไม่ชัวร์ว่าเราจะเจอส้นตีนหรือเปล่านะ เราจะพยายามขับให้เงียบ ที่สุด
Run them down, Edwards!
Run them down ก็คือให้กูไปข้างหน้าเรื่อยๆเนาะ มีศัตรูครับผมโอเค ง้างรอได้เลยนะผมจะไปที่สะพานผมจำได้ว่ามันมีสะพานอยู่นะเพราะมันเป็นแบบเดียวกับครั้งที่แล้วนะผมอุ้ยเอฟโดมาแล้วว่ะ light tank
Tank in the open!
รถถังเบาเหรอ รถถังเบาเหรอ อุ้ยเยอะเยอะ เดี๋ยวสะพานอยู่ไหนวะ ข้ามสะพานดีกว่านะผม ภารกิจเราจ่าไม่ได้สั่งให้สู้นะผมจ่าสั่งให้ถอยก็ถอยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะไม่จำเป็นหรอกมั้ง หรือจริงว่ามันจะเป็นเส้นหนามวะนี่รถ นี้ก่อน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง คันนั้นมันจะพังแล้ววะ ยิงไม่โดนนะกระสุนมันย้อยนะผม เอาบ้านเป็นกำบัง โอ้ขับตามมาคันนึงครับผม ต้องสนใจไหมไม่น่าต้องนะ ขึ้นไปเลยนะผม สนใจไหมหน่อยก็ได้วะ อุ้ยไหนวะ
They've kicked the hornet's nest, boys! We need to fall back!
นี่ไงสัตว์มาดิ
Good shooting,
จากที่สูงไหวเหรอ อุ้ยอุ้ยลุมเยอะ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  อุ้ยอุ้ยเอาเลยนะมึงเป็นเรื่องแล้ว ขับหนีก่อน ขับหนีก่อนนะผมตอนนี้เราโดนส้นตีน
Keep us moving. Use cover where you can.
กระหน่ำ ซ่อมซ่อม ซ่อมรถถังใหญ่เหรอวะผมเห็นรางวันนี้ผมหันไม่ได้เลยนะ โอ้ชัวร์ป้าบ
Come on, Edwards, do something!
เยอะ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 ว่ะเยอะว่ะ ต้นไม้บังนะผม โอเคต้นไม้บังไปก่อนเดี๋ยวเราซ่อมไปก่อนนะผม มันยิงติด
McManus! Put that fire!
This is a staging area. They're fixing to retake Cambrai.
มันยิงติดนะผม มุมเราได้อยู่ไป นึงนะ
So we drive straight through. And what?
ยิงนัดนึงน่า
Let them surprise everyone at the rendezvous.
จะได้ อยู่ โอ้
So what's the plan?
จะพังจะพังจะพัง
We have to take the initiative. If we hit them hard and fast here, it can make a difference.
อุ้ย อุ้ยเชี่ยแม่ง
Let's bloody do it! Right.
พังโอโหพังพร้อมกันว่ะ เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมตายแต่เช้าเลยกู เอาใหม่กูสนใจแล้วเดี๋ยวโดนลุมแล้วผม นี่กูอยู่ไหน เนี่ย
Train tracks. There's a train yard on the other side of this hill. We're looking for a main road just past it.
อ๋อให้ไปตรง นู้นนะผมมา รอบนี้เจอใครกูยิงแล้วไม่สนใจแล้ว เฮ้ยหรือเปล่าเนี่ย อ้าวมันขยับมาให้ เราตรงไหนวะเนี่ย
This is a staging area.
นี่มันไม่ใช่ที่ เดิมมันเนี่ย
They're fixing to retake Cambrai. So we drive straight through.
ช่างเขาไม่เป็นไรนะ
And what?
ถือว่าเราภารกิจเดิน
Let them surprise everyone at the rendezvous. So what's the plan?
Let's go
We have to take the initiative.
เมื่อกี้ถือว่า warm นะผมว่า มันคิว
If we hit them hard and fast here,
warm จะไม่ตายแล้วนะผมถ้าผม ตายอีกก็เดี๋ยวก็จะเกิดมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะผม
we can make a difference. Let's bloody do it!
เรามี skill พระเอกอยู่ในตัวนะผมต้องใช้ให้มีประโยชน์ซะ
Right, keep moving. Keep them confused and off balance, and let's hope they don't realise we're on our own.
นั่น คน นี่มันก็ยืนไม่รู้เรื่องจริงเลย อ้าวฟิวกันไม่เจอกันนานปตอนะผม อุ๊ยไม่ใช่ปตอเรียกปืนต่อต้านรถถังไหนวะ พังซะไอ้เหี้ย สวัสดีครับผู้น้องหลาย คนพวกนี้เราจริงๆเราไม่ต้องยิงเขาก็ได้นะว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้นะผมแต่ก็ยิงแม่งเถอะนะครับอยู่ไว้ก็เป็นเส้นน้ำ เป็นเคสเดียวกัน มาดิ
You bastards!
น่ารำคาญด้วยแหละประเด็นสำคัญเลย รถอะไรไม่รู้ยิงทิ้งก่อนเลย มันน่าจะให้เราเคลียร์ที่นี่นะผม ยิงจากไหนวะ โอ้ my god เจอแล้ว
This is it, lads!
อันนี้บังแล้วผม หลังเข้า เอาดิยิงเข้าล่ะหลังเข้าไปนึง เอาข้างหน้าก่อน
Try to get behind them!
เคลียร์ข้างหน้าให้เสร็จก่อนนะผม ถ้าเรายิงข้างหลังมันจะยิงเราไม่ได้นะผมยกเว้นไอ้เหี้ยข้างหลังกูเนี่ยคันไหนยิงวะ โอ้โหเยอะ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  เยอะเยอะเยอะ
Keep us moving. Use cover where you can.
เยอะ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 ซ่อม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  ยิงที่อะไรกันเยอะแยะน่ารำคาญเฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดเต็มเต็มน้องกูว่านั่นไง ทำไมยิงไม่โดนวะ กูคนน่ารำคาญยังไงคนเริ่มมีฤทธิ์กับเราแล้วนะผม ซ่อมก่อนขอซ่อมอีกทีได้ปะ ซ่อมทีนึง ยิงกูเถอะ กูรถถังยิงกูไม่เข้าหรอก เสียงแม่งเลย มาน้องว่าไง
McManus, infantry!
โอ้ยยิงกูดิ ยิงกูดิเอา ยิงดิมีคันนึงไปไหน
We got the little bastard!
มันต้องมีคันนึงดิ ไม่มีคันนึงเหรอวะ รถใหญ่ครับ รถใหญ่ครับ
Good hit!
อุ้ยระเบิด เอาดิ หันหน้าเข้านะผมรถถังยุคนี้
That's it!
มันเกาะไม่ได้กันทั้งคันนะต้องหันหน้าเข้านะผมโอ้เชิด เอาคันใหญ่ก่อนละกัน เยอะเยอะ
Look upon Queen Bess, you Jerrys, and
เยอะเยอะ แม่เย็ดเยอะเยอะ
swear!
พังแล้วคันหนึ่ง ไอ้เหี้ยคันเล็กมันขับอ้อมอยู่ที่ก็เคลี้ยงจังแม่เย็ด มึงรอดมั้งเนี่ย ยิงไม่โดนเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมหาอุดเหรอเนี่ย ซ่อมนะผมซ่อมก่อน โอ้พ่อแม่มึงเถอะ โอ้พ่อแม่มึงเถอะระเบิดมือ ไอ้เหี้ยนั่นเป็นตัวเคลี้ยงเลยก่อนอุ้ยแม่รถถังเล็ก เห็นกูแล้ว ยิงไอ้เหี้ยที่เครื่องระเบิดก่อนเลยน่ารำคาญ โดนดิ เอ้าไม่โดนน้องพี่มีกำบัง
That's one for Finch!
มารถถังเล็ก จะสู้ไอ้สัส
That's it, you beauty!
รถถังเล็กเหมือนข้างหลังมันจะเป็นเชื้อเพลิงหรืออะไรสักอย่างนะผมเราน่าจะยิงกันได้นะผม
Burn! Enemy group coming in! Let's just hightail it for Cambrai, straight down the main road!
Destroy the Counter Attack Force
That's exactly where they'll be coming from.
เหมือนจะ มีกำลังเสริม
Edwards, find us a position so we can hit them when they arrive.
มานะครับผม ทางไหนวะ ซ้ายขวาไอสัตว์มันไม่ได้บอกทิศไง
She's ready to go, Edwards!
มันเธอพร้อมแล้วเธอที่นี้หมายถึงรถถังนะผม นี่มึงมาหาอุดปะเนี่ย โอ้ยแม่ไม่มี อ๋อโอเคเห็นแล้ว โอ้โหเฮียกระสุนแม่งอย่างย้อยอะ ต้องมีประมาณเนี้ย นี่ไงไอสัตว์เรียนรอดอมาน้อง
Range is on!
เรียนรอดออ้าวไม่โดน เรียนรอดอมาน้องพี่อะโทษทีมึงยังไม่เห็นกูเลยมั้งเนี่ย มาพังไว้ คัน
Nice shooting, McManus!
มีไกลๆคันหนึ่ง มีรถขนคนเหรอนะ โดนนะแต่ไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไหร่โดนนะ วิโอ้โห ชาร์จมาแต่ไกลเลยพ่อท่าน มึงใจถึงนะเนี่ยโอ้ยเข้ามันยิงเข้า กูยิงมันไม่เข้าเหรอ เนี่ยหลังแอนมึงเนี่ยอุ้ยเชิดแน่ระเบิดหลังโอ้เชิด ตาม ไม่ต้องกลัวตามอยู่แล้วใจถึง ข้างหลังกูอีกคันใช่ไหม ต้องอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งนะผมเอากำแพงเป็นกำบัง
Good round!
อ้าวตีตะขาบพังอุ้ยระเบิดเย็ดโด พังไป
He's done for!
มีอีกไหม โอ้โหคนเหรอยิงไปก่อนเลย มีไหมมีซ่อมนะ โอ้ยแม่งเฟี้ยงอัดกูอย่างนี้เลย
Mop up that infantry!
นั่นอะไรอ่ะโอ้ my god พ่อมาโอ้โหยิงไม่โดน
I have line of sight!
อันหนึ่งถอยก่อน อุ้ยโอ้ โหที่แม่งยิงโดน
Try to keep your speed up!
เรายิงโดนตีนตะขาบมันนะครับผมโอ
Come on, boys, keep firing!
้ โอ้ยิงสูงไปโอ้ระเบิดหลังโอ้ครบครบ โดนดิเอาอุ้ยพัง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 ไม่เย็บพังพังพัง หลบมาซ่อมนะหลบมาซ่อมหลบมาซ่อม ไอ้ตัวนู้นตีนตะขาบพังแล้วขยับไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันให้มันยืนให้มันอยู่นิ่งๆไปก่อน ซ่อมเลยให้มึงจอดอย่างนั้นมึงไม่มีปัญญาซ่อมหรอกมึงไม่ให้ช่างกลเหมือนกู ถ้าถามผมเรียนช่างกลไม่ได้เรียนนะครับผมเรียนเอกชนประธานโทษ ผมไปยิงกูมึงผมว่าเราโดนนัดหนึ่ง หนีไม่ โดน
Stay on him! Stay on him!
พร้อมแรกยิงก่อนด้วยได้เปรียบ หลบ มาซ่อม <laughs> เออดีเว้ยไอ้เหี้ยบทจะฉลาดก็ฉลาดนะพวกมึงบทจะโง่ก็โง่โง่
That's it, Edwards!
ยิง แลกกันมาดิเอาดิซ่อมให้เต็มครับ
Hold together, old girl. It's not much. That counterattack wasn't as stiff as it could have been. There'll be more to come.
หน่วยนั้น สำเร็จแล้วนะครับ ผม
Then we dig in here and fight.
เหมือนจะมา อีกนะครับผม
Let's get Bess doing what she does best!
ไปหาที่ที่จะทำให้รถถังปลอดภัย ที่ที่ทำให้รถถังปลอดภัย ไม่มี ควรจะอยู่ในอู่จริงๆถ้าอยากให้ปลอดภัย ตรงนี้คืออะไร ก็คือมันน่าจะมาทางนี้ป่ะเมื่อครั้งที่แล้วมาทางนู้นนะผมเดาว่าน่าจะมาทางนี้ เดานะไม่ชัวร์ เพลงขึ้นแล้วครับผม ทางเดิมเหรอ โอ้ทางเดิมเว้ย โอ้โหที่รถถังใหญ่หมดเลยนี่หว่า
Moving fortress! Line me up!
นี่นะ อุ้ยยิงไม่โดน อุ้ยมันก็ยิงมาว่ะ เอาเป็นรถถังใหญ่ระยะมันเลยไกลนะผมแต่ความแม่นนี่ต้องอยู่ที่คน ยิง
We're fine! Keep moving!
ใครยิงกู มาแล้วนะครับผมพร้อมรับ ศึกนะครับผม
Good shooting, McManus!
เราเป็นรถถังออกแนวจะเป็นประจันบานแล้วกูตอนนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยหลายลำจัง ยิงโดนนัดไม่โดนนัดนะผมไม่ไรยิงไป เอาไอ้เนี่ยเอาไอ้ตอเหี้ยเนี่ยบังนะครับผมไอ้แทงน้ำเนี่ย เยอะนะเยอะเยอะเยอะผมว่าเยอะว่ะ ต้องค่อยๆเล่นโอ้โหยิง มาแต่ไม่โดนออกซ้ายดีกว่า เรามาเร็วน่าจะโดนอยู่โอเค โอ้ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีเนี่ย ยิงจากข้างหลังอันนึงนะผม มาข้างหน้า โดนไปดิโดนไปดิพังไปลำนึง
Burn, you bastard!
มาดิมึงว่าไงวัยรุ่น
Stick it to the Brits!
บ้านบังก่อนนะผม ยิงกันจากไหนวะข้างหลังเนี่ยข้างขวาเนี่ยมองไม่เห็นนะผม ไงวัยรุ่น
Bloody good hit!
วัยรุ่นวัดกับพี่งี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ มึงยิงไม่ผ่านแต่กูยิงผ่านมาโทษที เราแม่งคนละชั้นคนละชั้นแล้วน้อง
Burn, you Jerry bastards!
ไอ้เหี้ยข้างหลังกูเมื่อกี้ใครยิง มีกระสุนไม่ต้องมีปืนมีกระสุนยังไงไม่ต้องมีปืนไหนวะ อ๋อ light tank นี่ไง light tank เหรอไอสัตว์มาดิ
Range is good!
ซ้ายก็มีอันนึงเอานี่ก่อน พังตีนตะขาบพัง
Target smash!
ยิงปุ๊บพลิกมายิงคันไหนวะ
Yeah! All right, keep your hats on, lads.
อ๋อนี่ อยู่นี่เหรอ รถมึงก็คันแค่นี้ไม่ดูประสิทธิภาพตัวเองเลย สภาพมึงจะสู้กูถามจริงเถอะ
FTC mobile!
รถมึงเจ๋งกว่ากูอย่างเดียวคือมึงหมุนได้360กูหมุนไม่ได้กูหมุนหลังไม่ได้ปืนอยู่ข้างหน้า
We only bloody did it, boys!
เด้ว่าเราหมุนไปดูข้างหลังไม่ได้แล้วเรา ได้แค่นี้นะผม
You did it, girl!
เดี๋ยว ซ่อมก่อนนะผม
Next stop, Canberra. <coughs>
อ้าวจ่าไอแล้ว
Sir. Edwards,
ท่านครับ
get moving.
เอเวิร์ดไปต่อ
<coughs> Oh, no. Don't you go thinking you can drop dead on us now.
โอ้อย่าเพิ่งคิดว่าจะมาตายตอนนี้สิแก
I'm fine, boys.
<laughs> แบ็กมานนะ ผม
Just tired from all the fun.
แบ็กมานนี่แม่ง แบบออกทรงนักเลงนะแบบปากดีนะผม
Come on now.
ภารกิจต่อไปให้เราไปข้างหน้านะครับผม ไปที่ไหนวะนะ เราจะไป
Your old kit bag and smile,
แบ็กมานมันร้องเพลงที่อะไรมันเวลานี้วะ
smile, smile. While you've a Lucifer to light your fag. Smile. Artillery! Drive, drive!
อาเชลลี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ พังครับ ต้องออกไปซ่อมเอา cutscene เฮ้ยนั่นมันไอ้นี่นี่ระเบิดมือไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยเหรอนั่นน่ะ โอ้ชาร์จแล้วครับผม อย่าบอกนะถึงเวลาแล้วเหรอ ที่ต้องสู้ระยะประชิดอะ
Are you okay, Edward?
โอเคไหมเอ็ดเวิร์ด นี่ไงแม็กมานแม็กมันน้ำอ่าวไปแล้วแม็กมานกูนี่จ่ากูมาแทน เอ็ดเวิร์ดลุกลุกลุกเพื่อนลุกจ่ามึงสู้อยู่ลุก อุ้ยแก๊สรั่วว่ะชิบหายแล้วมายิงกันในนี้เดี๋ยวก็ระเบิดหรอกชิบหาย โอ้ย จ่าโดนว่ะ จ่า อุ้ยจ่ามันจะทำอะไรวะ
Sorry,
โอ้โหพีชีพครับ จ่า โอ้โห จบครับผม ลุยกันมาตั้งนาน แต่จริงๆก็ไม่น่ารอดตั้งแต่รถพังแล้วหรือเปล่าเชื่อป่ะจริงๆ อ๋อมาเป็นฉากนี้ ถ้าท่านผู้ชมจำได้ตอนแรกมันจะมีฉากไอ้นี่มันยืนอยู่นะผมก่อนที่มันจะไปตะเบะจ่าที่ค่ายอะ โอ้วนมาตอนแรกครับ เขาเรียกว่าอะไรอะสมจริงๆมันก็ถือว่ามาได้ไกลแล้วแหละแล้วผมตอนจบมันเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องเป็นประมาณนี้นะผม
Edward.
เอ็ดเวิร์ด มาลำเดียวเลยนะผมล่อไปกี่ลำมา10 กว่าลำไอ้เหี้ยยังไม่รวมปล้นหัวเทียนอีกไอ้สัส กูทั้งนั้นอะ <laughs> แม็กมาไม่ตายว่ะ
So,
แล้วตอน นี้
what do we do now,
เราทำไงดีครับ
driver?
คนขับรถ แน่ๆ เฮ้ย
We walk.
ถอดถุงมือวะเราจะเดิน เฮ้ยมือถอดถุงมืออ๋อ น่าจะทิ้งนะครับผม สิ่งต่างๆที่ ความสบายของตัวเองนะทิ้งแบบเหมือนมันจะสื่อว่าทิ้งตัวเองแล้วนะครับผม รถถังกว่า300คันนะผมร่วมรบในสงครามนี้นะที่แคมบริดจ์นะ สงครามจบในเดือนต่อมานะครับผม น่าจะเป็นอังกฤษชนะนะผมจำไม่ผิดแล้ว ทิ้งถุงมือก็น่าจะแบบว่าพอแล้วนะผมกับสิ่งที่ตัวเองเคยความสบายของตัวเองไงคือละทิ้งนะเพื่อสงครามนะผม หรือก็ไม่ก็ถอดเพื่อไว้อะไรจ่านะว่าจะคิดไปเองก็ได้นะผม Achievement Unlock ว่ะ สำเร็จนะครับผมน่าจะจบ chapter 1แล้วหรือเปล่า War Story Complete ครับจบ chapter 1อย่างเป็นทางการครับท่านผู้ชม โอ้โห3 EP นะ chapter 1นะผม4ตอนนะครับ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะครับผมขออนุญาต ตัดตรงนี้เลยแล้วกันนะจนจะได้เป็น chapter ไปเนาะผมก็จะพยายามแบ่งให้มันดีที่สุดนะครับผม เรื่องของรถถังใน chapter ของเอ็ดเวิร์ดนี่ผมมองว่าสนุกนะค่อนข้างจะลึกซึ้งพอสมควรนะผม แต่ที่น่าเป็นห่วงสุดเนี่ยคือตอน2นี้ท่านผู้ชมเห็นรูปเครื่องบินไหมครับผมท่านผู้ชมจำตอนแรกได้ไหมครับที่มีการบินนกเกิดขึ้นนะผมนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมแต่มันจะเป็นเครื่องบินนะผมซึ่งการตายมันจะเป็นโอกาสสูงกว่าบินนกอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกท่านผู้ชมกันเลยว่า EP หน้าเนี่ย จะมีการเรียนรู้เยอะเป็นสมควรนะว่าผมมาเล่นเกมนี้ตอนที่ multiplayer มันน่าจะไม่มีคนเล่นแล้วนะผมก็ไม่เคยเล่น multiplayer นะเพราะฉะนั้นผมเล่นเนี่ย เครื่องบินผมจะไม่เคยขับเลยนะเกมนี้นั้นท่านผู้ชมครับ EP หน้าบันเทิงแน่นอนนะครับแต่ว่า EP นี้ต้องขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับก่อนจากกันไปติดตามช่องพันธมิตรให้ผมหน่อยนะผม4ช่องทางก็จะเป็นคุณเบลลุงโฟกเหลาคุณไนท์ช่องเซอร์แล้วก็ชิปหายสตูดิโอของคุณต้นนะผมพี่ต้นนะครับผมแล้วก็เอ็มกาโม EmptyPerson นะฝากติดตามทั้ง4ช่องทางด้วยนะผมไปที่หน้าช่องผมด้วยลงไปล่างสุดจะเห็นกันว่าช่องพันธมิตรกด subscribe ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ3619 Studio ด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันโอกาสหน้าคลิปต่อไปครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม